เอาเลยครับเพื่อนๆ หลังจากที่ผ่านช่วงกลางสัปดาห์ที่แสนเจ็บปวด ที่ทางหงส์แดงของพวกเราครับพ่ายแพ้ต่อทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ในวันนี้ครับลิเวอร์พูลมีคิวกลับมาเตะอีกครั้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นก็คือการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าโดยเกมการแข่งขันในแมตช์นี้ครับจะเป็นแมตช์ที่ สามสิบสาม ของทั้งคู่แต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่คู่นี้ดูจะมีแตกต่างกันนั่นก็คืออันดับของตารางคะแนนเพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยรั้งอันดับหนึ่งของตารางคะแนนและคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับพวกเขาเนี่ยยังคงต้องการแต้มเนื่องจากต้องดิ้นรนหนีโซนแดงหรือโซนตกชั้นเพราะณปัจจุบันครับพวกเขานั้นรั้งอยู่ที่อันดับ สิบเก้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนั่นจึงทำให้สิงห์ผงาดไม่มีทางเลือกว่าทุกเกมหลังจากนี้พวกเขาจำเป็นต้องเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดนั่นเองเลยครับและในวันนี้ครับเพื่อนๆ LiverpoolToday จะพาเพื่อนๆทุกคนมาวิเคราะห์ถึงเกมคู่นี้กันว่าทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลของพวกเราและผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าทั้งคู่นั้นมีความพร้อมสถิติรวมถึงผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอัปเดตเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตาม LiverpoolToday ไปวิเคราะห์ถึงเกมคู่นี้กันเลยครับโดยเกมพรีเมียร์ลีกแมตช์ที่ สามสิบสาม ประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สนามแอนฟิลด์ครับจะลงทำการแข่งขันกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลเจ้าบ้านจะพบกับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเอาเลยครับและเราจะไปเริ่มจากสถิติการพบกันของทั้งคู่กันก่อนเลยโดยการพบกัน ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยก็คือในปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันสิบเก้า แล้วพวกเขาเนี่ยก็ได้พบกันในทุกรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก ลีกคัพหรือว่าจะเป็น เอฟ เอ คัพโดยย้อนกลับไปในฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ครับพวกเขานั้นพบกัน สาม เกมนั่นก็คือเกมแรกเล่นที่สนามกลางแอสตันวิลล่าเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ สองประตูต่อหนึ่งในรายการ เอฟ เอ คัพก่อนที่จะกลับมาเล่นในเกมพรีเมียร์ลีก สอง เกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ สามประตูต่อสองก่อนเลกที่สองครับจะบุกไปถล่มแอสตันวิลล่าถึงวิลล่าพาร์คศูนย์ประตูต่อหกและในปีนั้นเองครับแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ตกลงไปเล่นในรายการแชมเปี้ยนชิพหลังจากที่ขึ้นมาเนี่ยก็เจอกันในปี สองพันสิบเก้า หรือปีล่าสุดเนี่ยสองเกมนะครับนั่นก็คือเกมพรีเมียร์ลีกเลกแรกที่วิลล่าพาร์คลิเวอร์พูลสามารถพลิกล็อกเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อสองถ้าหากยังจำกันได้นะครับในเกมนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลมาได้ประตูตีเสมอแล้วก็ประตูชัยเนี่ยในช่วงท้ายเกมแล้วและในเกมนั้นล่าสุดที่เพิ่งพบกันครับก็เป็นในรายการลีกครับแอสตันวิลล่าถล่มลิเวอร์พูลไปอย่างขาดลอยห้าประตูต่อศูนย์เพราะเนื่องจากในตอนนั้นครับลิเวอร์พูลชุดใหญ่เนี่ยมีคิวเตะในรายการฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพและได้ส่งทีมสำรองเนี่ยมาเจอกับแอสตันวิลล่าสกอร์จึงได้ออกมาอย่างที่เห็นนั่นเองเลยครับ ต่อมาครับเรามาดูสถิติเกมนัดล่าสุดของทั้งลิเวอร์พูลและก็แอสตันวิลล่ากันเลยซึ่งเกมนัดล่าสุดของทั้งคู่ครับต่างแพ้กันมาโดยฝั่งเจ้าบ้านอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงเอติฮัดสเตเดียม สี่ประตูต่อศูนย์แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือใครได้ดูรูปเกมครับต้องบอกเลยว่าในเกมนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลสู้ได้และก็ไม่ได้เล่นถึงขั้นแย่เหมือนกับสกอร์ที่ได้ออกมา อาจจะเป็นเพราะจังหวะของเกมและจังหวะสุดท้ายในการเข้าทำของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พวกเขาเนี่ยดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพเหนือกว่าทางหงแดงมากกว่า แล้วก็ได้ทำให้สกอร์เนี่ยออกมาเป็นแบบนั้นนั่นเองเลยครับส่วนทางฝั่งของวิลล่าเนี่ยต้องบอกเลยว่า สิบ เกมที่ผ่านมาในทุกรายการ พวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวและแพ้ไปถึง เจ็ด เสมออีก สอง เกม มันจึงได้กลายเป็นผลงานที่ดูจะแย่มากๆครับและในเกมนั้นล่าสุดครับพวกเขาแพ้ในบ้านให้กับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งจนทำให้ณเวลานี้ครับรั้งอยู่ที่อันดับ สิบแปด ของตารางคะแนนและสุ่มเสี่ยงที่อาจจะตกชั้นในซีซั่นนี้ได้แถมเคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับผู้เล่นของแอสตันวิลล่าตัวหลากหลายต่อหลายคนเนี่ยก็ได้รับอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะสามารถหาฟอร์มเก่งได้เมื่อไหร่ต่อมาในส่วนของเรื่องความพร้อมก่อนเกมและอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะโดยทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับนักเตะที่ไม่สามารถลงสนามได้แน่นอนแล้วนั่นก็คือโจเอลมาติปและก็เซอร์ดานชากิรีที่ทั้งคู่เนี่ยไม่น่าจะมีรายชื่ออยู่ในม้านั่งสำรองส่วนอีกหนึ่งคนที่ว่ากันว่าต้องรอเช็คความฟิตครับก็คือเดยันรอฟเลนแต่ก็เชื่อได้ว่าเขาน่าจะผ่านความฟิตและมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนี้อย่างไรก็ตามสิ่งที่ดูจะมีความน่าสนใจกว่าในเกมนี้นั่นก็คือทางลิเวอร์พูลครับมีโอกาสที่จะ rotation นักเตะนั่นก็คือการผสมผสานระหว่างตัวหลักตัวสำรองและดาวรุ่งเนี่ยให้ลงสนามมาพร้อมๆกันโดยเป็นที่คาดกันว่าทางเยอร์เกนคล็อปเนี่ยน่าจะจัดทีมมาในระบบเดิมนั่นก็คือ สี่ สาม สาม นำโดยนายด่านมือหนึ่งชาวบราซิลอย่างอลิสันเบรเกอร์กองหลังสี่คนในวันนี้ครับมีเนโกวิลเลียมส์คู่เซนเตอร์เป็นโจโกเมสกับเวอร์จิลฟานไดส่วนแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นเจมส์มิลเนอร์แผงมิดฟิลด์กองกลางสามคนมีนาบีเกอิต้าฟาบินโยแล้วก็อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนและปิดท้ายด้วยสามประสานในแดนหน้าในเกมนี้น่าจะใช้ทาคุมิมินามิโนะลงมาแทนโมเมซาร่ายืนประสานงานร่วมกับโรเบโตฟริมิโนแล้วก็ซาดิโอมาเน่นั่นเองเลยครับส่วนความพร้อมของผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าในเกมนี้ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีปัญหาใหญ่เลยทีเดียวเพราะเนื่องจากผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักเนี่ยเป็นตัวหลักเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทอมฮีตันผู้รักษาประตูกองหน้าตัวเป้าอย่างเวสลีย์ฟูลแบ็กอย่างแมตต์ทาร์เก็ตรวมถึงบิยอนอีเกิลเซนเตอร์แบ็กชาวเบลเยียมที่ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้รับโอกาสลงสนามแน่นอนแล้วนะครับส่วนอีกสองคนที่ยังรอเช็คความฟิตของวิลล่าครับก็คือเฟเดริกกิลเบิร์ตและเฮนรี่รานส์บูรีนั่นจึงทำให้ในเกมนี้ครับแอสตันวิลล่าของดีสมิธเนี่ยน่าจะมาเน้นเกมรับไว้ก่อนซึ่งระบบที่คาดเอาไว้เนี่ยน่าจะเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง นำโดยนายทวารทีมชาติสเปนและก็เป็นอดีตโกลิเวอร์พูลอย่างเปเป้เรนาเซนเตอร์แบ็กสามคนไล่จากขวาไปซ้ายครับมีเอสลีย์คอนซาคอนเน่เฮาแล้วก็ไทรอนมิงฟูลแบ็กแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับครับน่าจะเป็นเฟเดริกกิลเบิร์ตดักลาสหลุยยืนจับคู่กับคอนเนอร์ฮุลาฮานส่วนทางซ้ายเนี่ยเป็นนิวเทเลอร์มิดฟิลด์ตัวรุกสองคนมีจอห์นแม็กกินยืนจับคู่กับแจ็คกรีลิชหน้าเป้าหนึ่งเดียวครับน่าจะเลือกใช้ทางด้านของไคนานเดวิสส่วนผลที่คาดการณ์ครับเชื่อได้เลยว่าในเกมนี้เนี่ยผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าคงจะไม่มีอะไรจะเสียและเป็นอีกหนึ่งทีมที่ดูจะน่ากลัวอย่างแน่นอนส่วนทางลิเวอร์พูลของพวกเราครับไม่รู้จะเน้นในฤดูกาลนี้มากน้อยแค่ไหนหลังจากที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยนักเตะของลิเวอร์พูลครับน่าจะหลีกเลี่ยงการปะทะให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะรักษาสภาพร่างกายของตัวเองเอาไว้นั่นเองอย่างไรก็ตามในเกมนี้เนี่ยทางหงแดงก็ดูจะเหนือกว่านิดๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวผู้เล่นและสถิติที่ดีกว่าและในเกมนี้ครับผมจึงมองว่าลิเวอร์พูลสามารถเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้สองประตูต่อศูนย์นั่นเองเลยครับ ยังไงก่อนจากกันไปในวันนี้ LiverpoolToday ครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ